เอาว่าเขารวบอำนาจได้หมดเลยปื๊ดไปหมดเลยเอาหมดก็หมดไปสิเอาก็ไม่มีใครเห็นดีตามเราใช่ไหม สมมติ เอาไม่มีใครเห็นดีตามเราเอ้า
ครับ
มันก็เหลือคนมีปัญญาเท่าไหร่ก็เท่านั้นอ่ะแต่ไม่ใครเห็นดีตามเราเท่าไหร่เดี๋ยวเขาก็ไปรวมอยู่กับเราเราก็ไปอยู่รอดของเราก็ปิดเมืองอยู่จบ คุณจะทำอะไรก็เข็นฆ่ากันไปสิทำร้ายกันไปสิเราก็ไม่เกี่ยวคุณ แค่นั้นก็สบายแล้วเรา อย่างนั้นเราก็เปิดหน้าออกมาว่าแบบนี้ดีเอาแม่ถ้ามีคนใช่ไหมถ้าคนมีปัญญามากพอ เท่าไหร่มันก็จะเกิดผลดีตามนั้นตามนั้น คน มีมีปัญญา ไม่มากพอ อ้าวมันชนะเขาทางโลกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรชนะไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ได้คนมีปัญญามารวมกัน เราก็อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขแล้วที่เหลือเขาก็ไปแย่งชิงกัน เราก็ทุกข์ แค่นั้นเอง เขาก็ทำลายกัน ไม่เห็นจะไปแพ้ตรงไหนอยากจะคิดไม่ออก จะไปแพ้ตรงไหน คิดไม่ออก แต่เขาทำลายพวกเราหมดเลยก็ไม่เป็นไรเขาแค่หมดวิบากไปเกิดใหม่ดีกว่าเดิมอีก ไม่เห็นจะแพ้ตรงไหน คิดไม่ออก เราไม่ได้ทำชั่วทำแต่ดี สลายสุขทุกข์หลอกออกไป ไม่ได้ไม่ได้มีวิบากร้ายเพราะสุขหลอก เราจะไปทุกข์อะไรมีแต่สุขสบายใจไร้กังวล เอาว่าเขารวบอำนาจได้หมดเลยปื๊ดไปหมดเลยเอาหมดก็หมดไปสิเอาก็ไม่มีใครเห็นดีตามเราใช่ไหม สมมติ เอาไม่มีใครเห็นดีตามเรา
ครับ
เอ้า มันก็เหลือคนมีปัญญาเท่าไหร่ก็เท่านั้นอ่ะแต่ไม่ใครเห็นดีตามเราเท่าไหร่เดี๋ยวเขาก็ไปรวมอยู่กับเราเราก็ไปอยู่รอดของเราก็ปิดเมืองอยู่จบ คุณจะทำอะไรก็เข็นฆ่ากันไปสิทำร้ายกันไปสิเราก็ไม่เกี่ยวคุณ แค่นั้นก็สบายแล้วเรา อย่างนั้นเราก็เปิดหน้าออกมาว่าแบบนี้ดีเอาแม่ถ้ามีคน ใช่ไหมถ้าคนมีปัญญามากพอ เท่าไหร่มันก็จะเกิดผลดีตามนั้นตามนั้น คน มีมีปัญญา ไม่มากพอ อ้าวมันชนะเขาทางโลกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรชนะไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ได้คนมีปัญญามารวมกัน เราก็อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขแล้วที่เหลือเขาก็ไปแย่งชิงกัน เราก็ทุกข์ แค่นั้นเอง เขาก็ทำลายกัน ไม่เห็นจะไปแพ้ตรงไหนอยากจะคิดไม่ออก จะไปแพ้ตรงไหน คิดไม่ออก แต่เขาทำลายพวกเราหมดเลยก็ไม่เป็นไรเขาแค่หมดวิบาก ไปเกิดใหม่ดีกว่าเดิมอีก ไม่เห็นจะแพ้ตรงไหน คิดไม่ออก เราไม่ได้ทำชั่วทำแต่ดี สลายสุขทุกข์หลอกออกไป ไม่ได้ไม่ได้มีวิบากร้ายเพราะสุขหลอก เราจะไปทุกข์อะไรมีแต่สุขสบายใจไร้กังวล แต่คนรู้จักเราเพิ่มขึ้นเดี๋ยวคุ้มละ นี่พี่น้องโอ้เฉพาะได้ที่ชมัยนั่นก็ มีพี่มีน้องเพิ่มขึ้นเท่านี้ก็คุ้มเกิดคุ้มแล้ว ไม่ใช่หาง่าย แค่นี้ก็คุ้มละ ทางบ้านนี้แต่ก็รู้จักเรามากขึ้นดีทางบ้านไม่ใช่ไม่รู้จัก
อืม
ตอนนี้ก็คุ้มละ
เรียกว่ารู้จักคนดีแล้วก็รู้จักเส้นทางที่จะมารวมตัวกับคนดี
ใช่ใช่ คุณกันเปิดหน้าก็ได้รู้วิถีชีวิตของพวกเรา เท่านี้ก็คุ้มแล้วรู้วิถีชีวิต รู้รายละเอียดพวกเราเป็นอยู่ยังไงอะไรยังไง โอ้นี่ก็คุ้มเกินคุ้มแล้ว โอ้ยส่วนไอ้ชนะคนชั่วยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วมันจะไปแพ้ตรงไหน เพราะ เราไม่ทำอะไรเขาก็แพ้ของเขาอยู่แล้วเขาทำชั่วเขาก็วิบากร้ายก็เล่นงานเขาเขาก็แพ้อยู่แล้ว ไอ้เราทำดีเราก็ชนะของเราไปอยู่แล้วมันยังไงมันก็ชนะไปอยู่แล้ว ไอ้เรื่องแพ้ชนะนี่มันเรื่องโอ้ยตะขี้ปฏิวัติเลย เขาทำชั่วไปเขาจะไปชนะยังไงเขาก็ทำชั่วไปสุดท้ายพลังชั่วก็ทำลายเขาเอง เขาสร้างความเดือดร้อนให้คนไปเรื่อยไปเรื่อยใครจะไปเอาเขาสุดท้ายคนก็ไม่เอาเขา เขาก็ทำประโยชน์ไปเรื่อยอ้าวคนก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ซื่อสัตย์ เสียสละเป็นประโยชน์คนก็เอาเราคนก็มารวมกับเรา ต่อให้มันมารวมกับเราต่อให้เขาชนะไอ้ทางนั้นไปตลอดกาลแย่งอำนาจได้ตลอดกาลเขาก็แค่กอดความทุกข์ไว้ตลอดกาลแค่นั้นเอง สุดท้ายมันก็พินาศอยู่ดีนั่นแหละ ไม่ต้องอะไรมากแล้วไม่ต้องมีใครไปทำลายเขาหรอกเขาแย่งกันเองเขาก็แพ้แล้ว เขาไม่ใช่ว่าจะไม่แย่งกันเองนะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวจะสอยกันเองแย่งกันเอง เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเองอยากได้ดั่งใจมากไม่ได้ เพราะมันมีเรื่องที่จะต้อง พังของเขาเยอะแยะแค่เขาทะเลาะกันเองเขาก็แพ้แล้วแค่เราไม่ทะเลาะกันเราก็ชนะแล้ว ให้มันได้เถอะนะไม่ทะเลาะกันอ่ะ
ค่ะ
เอ
จะพยายาม
อ เออ ให้คนรู้จักเราเพิ่มขึ้นเดี๋ยวคุ้มละ นี่พี่น้องโอ้เฉพาะได้ที่ชมัยนั่นก็ มีพี่มีน้องเพิ่มขึ้นเท่านี้ก็คุ้มเกิดคุ้มแล้ว ไม่ใช่หาง่าย แค่นี้ก็คุ้มละ ทางบ้านนี้แต่ก็รู้จักเรามากขึ้นดีทางบ้านไม่ใช่ไม่รู้จัก
อืม
ตอนนี้ก็คุ้มแล้ว
เรียกว่ารู้จักคนดีแล้วก็รู้จักเส้นทางที่จะมารวมตัวกับคนดี
ใช่ใช่ คุณกันเปิดหน้าก็ได้รู้วิถีชีวิตของพวกเรา เท่านี้ก็คุ้มแล้วรู้วิถีชีวิต รู้รายละเอียดพวกเราเป็นอยู่ยังไงอะไรยังไง โอ้นี่ก็คุ้มเกินคุ้มแหละ โอ้ยส่วนไอ้ชนะคนชั่วยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วมันจะไปแพ้ตรงไหน เพราะ เราไม่ทำอะไรเขาก็แพ้ของเขาอยู่แล้วเขาทำชั่วเขาก็วิบากร้ายก็เล่นงานเขาเขาก็แพ้อยู่แล้ว ไอ้เราทำดีเราก็ชนะของเราไปอยู่แล้วมันยังไงมันก็ชนะไปอยู่แล้ว ไอ้เรื่องแพ้ชนะนี่มันเรื่องโอ้ยตะขี้ปฏิวัติเลย เขาทำชั่วไปเขาจะไปชนะยังไงเขาก็ทำชั่วไปสุดท้ายพลังชั่วก็ทำลายเขาเอง เขาสร้างความเดือดร้อนให้คนไปเรื่อยไปเรื่อยใครจะไปเอาเขาสุดท้ายคนก็ไม่เอาเขา เขาทำประโยชน์ไปเรื่อยอ้าวคนก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ซื่อสัตย์ เสียสละเป็นประโยชน์คนก็เอาเราคนก็มารวมกับเรา ต่อให้มามารวมกับเราต่อให้เขาชนะไอ้ทางนั้นไปตลอดกาลแย่งอำนาจได้ตลอดกาลเขาก็แค่กอดความทุกข์ไว้ตลอดกาลแค่นั้นเอง สุดท้ายมันก็พินาศอยู่ดีนั่นแหละ ไม่ต้องอะไรมากแล้วไม่ต้องมีใครไปทำลายเขาหรอกเขาแย่งกันเองเขาก็แพ้แล้ว เขาไม่ใช่ว่าจะไม่แย่งกันเองนะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวจะสอยกันเองแย่งกันเอง เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเองอยากได้ดั่งใจมากไม่ได้ เพราะมันมีเรื่องที่จะต้อง พังของเขาเยอะแยะแค่เขาทะเลาะกันเองเขาก็แพ้แล้วแค่เราไม่ทะเลาะกันเราก็ชนะแล้ว ให้มันได้เถอะนะไม่ทะเลาะกันอ่ะ
ค่ะ
เออ
พยายาม
เออ <laughs> มันไม่มีความมั่นคงอะไร อาหารปัจจัยสี่เขามั่นคงไหมเขาไม่ได้มั่นคง คนที่สร้างปัจจัยสี่ให้เขาก็คนที่เขารังแก เขาจะไปมั่นคงอะไร รังแกไปมากๆคนนั้นหมดแรงก็ไม่มีกินตายแล้ว เขาก็มีวิบากร้ายเล่นงานอยู่แล้วก็คอยแย่งชิงกันอยู่ เขาจะไปมั่นคงตรงไหนคิดไม่ออก หาความมั่นคงไม่ได้ แต่ของเรามีความมั่นคง มีคนเดียวก็มั่นคงคนเดียวมีสิบคนก็มั่นคงสิบคน มีร้อยมีพันมีเท่าไหร่ก็มั่นคงเท่าที่มี ถ้าปฏิบัติถูกตรงแท้มันมีแต่ความมั่นคงอย่างเดียว เที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืน โดยเฉพาะจิตวิญญาณเราที่ยั่งยืนใช่ไหม ถ้าเราไม่มีสุขหลอกจะไปทุกข์ตรงไหน มั่นคงตรงไม่ทุกข์ไง ไม่มีวิบากร้ายไม่มีทุกข์ มีแต่เบิกบานแจ่มใสไร้กังวล